สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่อง Baby Doge นะ จริงๆตัว Baby Doge เองเนี่ยผมลงไว้ คลิปนะฮะในช่องเนี่ยมันก็จะมี คลิปนี้นะเรื่อง Baby Doge นะฮะถือ Baby Doge เนี่ยยาวๆเนี่ยคุณอาจได้เป็นสุลต่านนะอันนี้เนี่ยทำนายค่อนข้างยาวนะทำนายจนถึง 10 มิถุนายน 71 เลยนะ ก็แปลว่าถ้าใครถือไว้จน 10 มิถุนายน 71 แบบไม่ขายเลยนะ หรือเหลือไว้เนี่ยคุณก็อาจจะเป็นสุลต่านได้นะอันนี้พูดถึงตัว Baby Doge นะฮะเพราะว่า มีลูกศิษย์หลายคนบอกอาจารย์ช่วยพูดหน่อยเพราะว่า รู้สึกกราฟเนี่ยนะฮะจะเข้าโครงตามคลิปนะฮะ ถ้าเกิดคุณดูคลิปนะฮะคลิป Baby Doge ตัวเนี้ยนะ ที่ทำนายไว้เนี่ยนะฮะที่ทำนายไว้เนี่ยนะ น่าจะประมาณวันที่ 30 กรกฎาคมนะอันนี้คือตัวนี้นะคุณต้องไปดูตัวอื่นด้วยนะที่เป็นคลิป Baby Doge นะฮะผมตัวนี้ด้วยนะBaby Doge เนี่ยอันนี้จะกลับมานะจะใกล้กลับมานั้นอันนี้ลงไว้นานแล้วนะอันนี้ลงไว้นานแล้วก็คุณก็ดูในช่องอ่ะผมก็พูดไว้เยอะมาก เสร็จแล้วเนี่ยไอตัว Baby Doge เองเนี่ยผมก็ทำนายเมื่อวันที่ ล่าสุดนะเป็นคลิปล่าสุดนะก็คือวันที่ 30 กรกฎาคมตัว Baby Doge เองเนี่ยตามคลิปเนี่ยผมก็วาดกราฟเอาไว้ให้คุณดูว่ามันทำตัว W แล้วโอกาสที่วันที่ 9 นะถ้าเกิดใครไปดูตัวคลิปเนี่ยผมก็จะพูดไปชัดเจนว่ามันจะขึ้นในช่วงวันที่ 9 ดังนั้นเนี่ยเรามาดูคลิปนะเรามาดูกราฟนะกราฟในปัจจุบันตอนนี้มันเลยวันที่ 9 นะฮะ9 สิงหามาแล้ว ปรากฏว่าตัวราคาเนี่ยก็ขึ้นนะขึ้นมาแต่ยังไม่พ้นแนวเส้นสีเขียวนะฮะเนี่ยยังไม่พ้นแนวเส้นสีเขียวก็คือทำลักษณะเหมือนกันเลยนะก็ขึ้นตอนนี้เราต้องมารุ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าจริงๆตัวข่าวดีเนี่ยมันก็ค่อนข้างมาเยอะ นะฮะเพราะว่า ทรงเนี่ยมันก็ใช้ได้นะก็อยู่ ในกรอบที่บอกกันนะแล้วถ้าเกิดเราไปดูเป็นกราฟ day นะ ถ้าเป็นกราฟ day เนี่ยค่อนข้างชัดนะเดี๋ยวสักครู่นะฮะเนี่ย กราฟ day เนี่ยค่อนข้างชัดนะที่จะเป็นลักษณะแบบหยักๆแบบนี้เราขึ้นนะโอกาสที่ถ้าเกิดทะลุเส้นสีเขียวหรือแนวนี้ไปได้เนี่ยโอกาสที่จะเป็นขาขึ้นเนี่ยสูงนะอันนี้ก็เป็นตัว Baby Doge ก็ถือว่ามาตามนัดนะถือว่ามาตามนัด ส่วนดวงของน้องเองอย่างที่บอกนะว่าตัว Baby Doge เองเนี่ย เขามีพระศุกร์นะฮะอยู่ในราศีพฤษภ ไอ้พระศุกร์อยู่ในราศีพฤษภเนี่ยนะฮะก็จะเป็นดวงเหมือนดวงชิบะนะ ลูน่านะบิตคอยฉะนั้นเนี่ย ไอ้คนที่ไอ้เหรียญที่มีพระศุกร์อยู่ตรงนี้นะเวลาขึ้นมันจะไปในทิศทางเดียวกับบิตคอย ทิศทางเดียวกันนะยกเว้นมีดาวดวงอื่นเช่นพฤหัสดาวพฤหัสทับอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะส่วนอังคารตอนนี้ทับศุกร์อยู่นะเราก็ยังจะทับอยู่อย่างนี้ไปเรื่อย เดี๋ยวช่วงประมาณกลางสิงหานะตั้งแต่วันที่17สิงหาไปจนถึง17สิงหานะไปจนถึงวันที่15-16 กันยาเนี่ยตัวอาทิตย์เองเนี่ยจะมาเล็งพฤหัส อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยนะที่ช่วยทำให้ราคาเนี่ยดีดขึ้นมาเพิ่มขึ้นอีกแต่ยังไงเนี่ยก็ต้องรอตัวบิตคอยน์ก็คือตัวเม็ดเงินที่เข้ามาแม้ว่าจะมีข่าวดีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะว่าถ้าดวงเนี่ยสัมพันธ์กับบิตคอยน์เพราะว่ามีพระศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่ตรงกันเนี่ยนะฮะเพราะว่า ชิบะก็ดี babydoge ก็ดีลูน่าก็ดีมีพระศุกร์อยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะพระศุกร์อยู่ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยตัวบิตคอยน์เองก็มีพระศุกร์อยู่ในราศีพิจิกอังคารเล็งศุกร์นะ ทับศุกร์เนี่ยมันก็ให้เกณฑ์นะให้เกณฑ์แต่ ในดวงชะตานี้เนี่ยของเขามีพระเสาร์เด่น นะฮะพระเสาร์ทับราหูอีกนานฮะ แล้วตัวราหูเองเนี่ยได้ตำแหน่งในนวางไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่อังคารเป็นเกษตรเวลาต้องศุกร์มันก็ให้ผลแรง ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูดาวที่มันให้ผลดีๆนะอย่างพระพุธเนี่ยพระพุธทับจันทร์นี่ก็ขึ้นเหมือนกันนะเนี่ยพระพุธทับจันทร์แต่ตัวตั้งรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรฮะยังไงเนี่ยแนวโน้มตัว Baby Doge เองเนี่ยผมบอกเลยว่าอนาคตอะไปได้ไกลเพราะว่า เวลา2ปีเนี่ยกับการเติบโตของน้องเนี่ย นะฮะไปในทิศทางที่ดีเวลา2ปีนะเพราะว่าตัวดาวพฤหัสเองจะไปทับอาทิตย์ ก็จะเกิดเว็บใหญ่นะเว็บใหญ่มากดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณซื้อ ตัว Baby Doge ไว้คุณก็ต้องถือยาวนะก็ต้องถือยาวไว้นิดนึงอาจจะต้องถือยาวจนถึงนู่นนะ30 เมษายน67นะถึง13 พฤษภาคม68หรืออาจจะถือยาวจนตอนที่ดาวราหูเนี่ยตัวราหูเองไม่ใช่ดาวนะตัวราหูเนี่ยมาทับเสา ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณนู่นน่ะปี8 พฤษภาคม68นู่นละมั้งอ่ะอาจจะนานนิดนึงนะ เป็นประมาณ 6971นู่นแหละนะฮะไอ้ราหูนี่จะมาทับเสาอันนี้ก็ทำอย่างที่บอกนะฮะว่าถ้าคุณถือทนไม่ได้คุณอาจจะเป็นสุลต่านได้นะเพราะว่า อย่างที่บอกว่าตัวชิบะเองใช้เวลา2ปีใช่ไหม ใช้เวลา2ปีตัว Baby Doge เองก็ใช้เวลา2ปีเหมือนกันฮะเพราะว่าดาวพฤหัสจะไปทับอาทิตย์นี่ก็ใช้เวลา2ปีแต่ถ้าทนถือไปอีก ก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะฮะเพิ่มขึ้นอีกอันนี้ก็พูดถึงตัว Baby Doge เองนะก็เป็นเหรียญที่อยู่ ในวงจรที่สำนักผมกล่าวมาตั้งแต่แรกนะฮะว่ายังไงก็ต้องรอ9สิงหาเพราะว่าอังคารต้องศุกร์ แต่อังคารต้องศุกร์แล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าทำให้ขายได้เลย นะฮะ ไอ้คำว่าต้องศุกร์ในที่นี้เนี่ยก็คือขึ้นนะราคาเป็นที่หอมหวน หรือตัวเหรียญเนี่ยมีความหอมหวนในเรื่องราคาก็ขึ้นนะขึ้นไปแล้วก็ไปรอปลายปีช่วงนั้นแต่ว่าราคาก็ยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะขายได้แต่บางคนเนี่ยหวังกำไรระยะสั้นก็อาจจะขายทำกำไรไปก่อนเลยประมาณนี้ แต่เป็นลักษณะแบบขายเพื่อ พลิกชีวิตเลยเนี่ยผมว่ายังไงก็ต้องรอ2ปี นะฮะเพราะว่ายังไงก็ต้องเกณฑ์เดียวกับชิบะก็คือพฤหัสทับอาทิตย์หรือเล็งอาทิตย์นะต้องใช้เกณฑ์นี้สถานเดียวที่จะทำให้ตัวราคาเนี่ย เป็นสุลต่านได้นะเพราะว่าเป้าหมายที่ผมตั้งเอาไว้อย่างที่บอก นะฮะที่เป็นเกณฑ์เลยก็คือชินจาเท่า Baby Doge Baby Doge เท่าชิบะชิบะไปเท่ากับ Dog นะฮะอันนี้ก็เป็นเกณฑ์ที่เชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่นะ ก็ ตัว Baby Doge เองก็นะฮะ เป็นเขาเรียกขวัญใจ พวกชาวปลาซิวหัวใจวาฬนะปลาซิวหัวใจวาฬทุนน้อยนะ ก็เปลี่ยนจากเงินซื้อหวยมาซื้อ Baby Doge เก็บไว้อย่างน้อยอนาคตก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างที่ในมุมมองนะก็มีโอกาส นะมีโอกาสฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ยังไงเนี่ยการลงทุนก็ต้องใช้เงินที่เสียได้นะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราต้องซื้อเหมือนหวยนะฮะเราจะได้ไม่มีความทุกข์ใจไม่ต้องมานั่งกังวลดูพอร์ตนะฉะนั้นเราก็ ถ้ามันมาตามนัดก็แปลว่าไม่ผิดไปจากนี้ไม่ผิดไปจากนี้คุณก็ ซื้อแล้วลืมไปเลยนะต้องใช้คำว่าซื้อแล้วลืมไปเลยนะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคลิป Baby Doge เพราะว่ามีคนลบเล้าให้ผมพูดนะฮะว่ามันมีข่าวเยอะนะอาจารย์เนี่ย หลายๆสำนักเนี่ยก็ตีข่าวว่ามันขึ้นไปถึง 90% นะอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่ามันก็มาตามนั้นแหละ9สิงหาก็พูดไว้ตั้งแต่27มีนาแล้วนะผมพูดไว้ตั้งแต่27มีนาแล้วว่าไงก็ต้องรออังคารต้องศุกร์ ปัญหาก็คือก็มาน่ะแต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถที่มาแล้วจะทำให้เราขายได้เพราะว่าเป้าหมายเราก็คือ Baby Doge เท่าชิบะ มันยังไม่เท่าหรอกมันต้อง2ปีนู่นน่ะนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ดีแล้วฮะที่ตัวน้องเองเนี่ยมีโปรเจกต์เยอะมากนะแล้วก็มีความหอมหวน เพราะว่า ตัวไอ้อะไรนะฮะตัว เขาเรียกว่าตัวเหรียญเองอะรูปลักษณ์ของ เหรียญเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่ารักนะฮะคนก็ค่อนข้างที่จะพอใจอาจจะ มาจากชิบะด้วยแหละชิบะแล้วก็มา Baby Doge นะก็อันนี้ก็ยังไงก็ฝากไว้สำหรับขวัญใจน้องหมาทุกคนนะฮะหมาน้อยนะน้องกำลังมาก็ยังไงก็ดูช่วงปลายปีฮะราคาอาจจะกลับมาที่ high เดิมไอ้คำว่า high เดิมในที่นี้เนี่ยอาจจะอยู่ประมาณนี้นะเส้นสีขาวเนี่ยคือ high เดิมราคาจะกลับมา high เดิมแล้วยืนอยู่บนเส้นนี้ต่อไป นะฮะเพราะว่าเห็นว่าเขาก็จะหยุดเผาไหมอันนี้ผมไม่รู้ผมไม่ได้ตามข่าวนะเพราะว่าช่องผมเนี่ยก็ทำนายเหรียญอย่างเดียวไม่ค่อยได้ตามข่าวสักเท่าไหร่นะฮะก็ดูระยะเวลาตามการโคจรของดวงดาวซึ่งมันก็มาแต่ว่ามันยังไม่สะใจนะถ้ามันต้องขึ้นมาต้องขึ้นไปอีกแต่มันมีเวลาจนถึง12มีนาฮะ เหรียญเนี้ยมีเวลาถึง 12 มีนาคุณต้องใจเย็นจะให้มันปึบปับพุ่งพรวดขึ้นไปอย่างนี้ก็เป็นไปยากไหมในตลาดที่ตัวบิตคอยเองกำลังทรงขึ้นนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณต้องรอเม็ดเงินจากสหรัฐอเมริกาที่อัดฉีดเข้าระบบด้วยเพื่อที่จะเลือกตั้งนะยังไงก็ต้องรอเขาเลือกตั้งนะเลือกตั้งฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณก็ดูแล้วกันว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาประกาศออกมาเนี่ยไปในทิศทางที่ดีผมเชื่อว่านะมันจะมีข่าวดีมาเรื่อยๆเพราะว่ารัฐบาลจะต้องทำให้เศรษฐกิจ ในภาพลักษณ์ดูดีเพื่อที่จะเลือกตั้ง เนี่ยคุณดูได้เลยเนี่ยพฤติกรรมของ ทำเนียบขาวก็จะประกาศข่าวดีออกมาเรื่อยๆขนาดทรัมป์เองเนี่ยให้ข่าวร้ายนะ ก็คือเหมือนฝัด เหมือนฝัดแต่ตัวไบเดนเองก็ให้ข่าวดีนะฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นปกติของการที่จะมีการเลือกตั้งนะ อันนี้ก็เป็นการเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎรกับวุฒิสภาแล้วก็ผู้ว่าการรัฐนะฮะในช่วงวันที่8พฤศจิกาฉะนั้นเนี่ยเม็ดเงินก็จะเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนตุลาปลายเดือนกันยา ก็อดทนอีกนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็อย่างที่บอกผมทำนายไว้ว่าไอ้ตัวเม็ดเงินที่เข้ามามันเป็นลักษณะฉาบฉวย ฉะนั้นเนี่ยอะไรตัดขายได้ ให้โฮเงินสดเอาไว้นะ ยังไงก็ฝากเอาไว้เท่านี้แต่น้องเองก็ถ้าเกิดจะถือยาวเห็นควรถือไปถึง2ปีอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะฮะสวัสดีครับ